เราคงปฏิเสธเรื่องการศึกษาไม่ได้หรอกทุกๆคนไม่ได้หมายความว่าเราเห็นคนนั้นคนนี้ประสบความสำเร็จและเราจะประสบความสำเร็จแบบเขาทุกคน คนนี้เขาประสบความสำเร็จเขาไม่รวยมากเลยอายุเท่านี้เองแต่ว่ามันยังมีอีกคนหลายกลุ่มที่ไม่ประสบความสำเร็จแบบนั้น
อีกมากมายใช่ไหม
แต่เขาแค่ไม่ได้ออกมาว่าฉันไม่ประสบความสำเร็จจ้ะ ในยุคเมตาเวิร์สนี้ เรายังต้องการใบ certificate หรือว่าใบปริญญาอยู่ดังนั้นการศึกษามันยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราคงปฏิเสธเรื่องการศึกษาไม่ได้หรอกแต่อย่างที่บุ๊กโกะบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกๆคนไม่ได้หมายความว่าเราเห็นคนนั้นคนนี้ประสบความสำเร็จ และเราจะประสบความสำเร็จแบบเขาทุกคน
อืม
อย่างเช่นบางคนบอกว่าเนี่ยไม่จำเป็นต้องจบปริญญาตรีหรือไม่จำเป็นต้องจบสูงมีประสบการณ์ชีวิตมากคนนี้เขาประสบความสำเร็จเขามีรวยมากเลยอายุเท่านี้เองแต่ว่ามันยังมีอีกคนหลายกลุ่มที่ไม่ประสบความสำเร็จแบบนั้น
อีกมากมายใช่ไหม
แต่เขาแค่ไม่ได้ออกมาว่าฉันไม่ประสบความสำเร็จจ้ะมันไม่มีเรามักจะเห็น life coach หรือมักจะเห็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ออกมา
อืม
ซึ่งมันก็เป็นจุดจุดหนึ่งนี่แหละอย่างที่บอกเลยว่าก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยมองว่าเขาประสบความสำเร็จอยากประสบความสำเร็จแบบเขาแต่อย่าลืมว่าพื้นฐานทุกคนบางคนที่ประสบความสำเร็จจริงอยู่ที่เขาอาจจะไม่ได้มีการศึกษาที่อยู่ในระดับที่เขาคาดการไว้แต่ทุกคนต้องมีการเรียนรู้มาอย่างที่พี่บ๊อบบอกค่ะว่า
อืม
คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตหรือในโลกทุกคนอยู่ในระหว่างการเรียนมาแต่เขามองแค่ว่าใบปริญญามันไม่ได้สำคัญกับเขา
อืม
สิ่งที่เขามองเห็นมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่สำหรับตัวบุ๊กโกะเองในเมื่อสังคมในยุคเมตาเวิร์สนี้ เรายังต้องการใบ certificate หรือว่าใบปริญญาอยู่ดังนั้นการศึกษามันยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม
ถึงแม้ว่าตัวเราจะประสบความสำเร็จในวันนี้แต่บุ๊กโกะเองก็จบปริญญา
อืม
และบุ๊กโกะถึงบอกน้องๆว่าไม่เป็นไรหรอกเราประสบความสำเร็จได้เราเอาใบปริญญาไว้ก่อน
อืม
เพื่อเราจะไปต่อยอดในอนาคตว่าฉันจบด้านนี้มา
นี่
โดยตรงนะ
อืม
ฉันจบมาโดยตรงแต่ถ้า you อ่ะจะให้ I ไปทำอย่างอื่น I มี portfolio นะ you ดูสิ
อืม
เออได้
I มี port นะ
สองอันเลยเออ
อืม
เพราะทุกวันนี้ต้องบอกก่อนเด็กยุคใหม่ทุกคนต้องมี portfolio อยู่แล้วถึงแม้ว่าจะจบด้านนี้แต่ความสามารถฉันรอบด้านนี่ก็จะเป็นอีก choice หนึ่งที่จะให้คนที่อยู่ในองค์กรเป็นบริษัทหรือเป็นผู้ใหญ่ที่เขาเปิดกว้างมากขึ้น
อืม
อย่างบุ๊กโกบอกเลยว่าผู้ใหญ่อย่างอาเป็ดเนี่ยทุกวันนี้เขา
ครับ
open mind มากๆเลยเปิดโอกาสให้สำหรับเด็กยุคใหม่เข้ามีความคิดให้มีการแบบแชร์ไอเดียต่างๆดังนั้นไม่ต้องกลัวนะคะน้องๆว่าถ้าเกิดวันนี้เราจะต้องเรียนจบปริญญาตรีตามที่พ่อกับแม่ตั้งใจหวังไว้ทำไปเลยค่ะควบคู่อย่างพี่บุ๊กโกะเองก็ไม่ได้จบ4ปีพี่จบ5ปีในระหว่างที่ไปศึกษาหาความรู้ก็เรียกว่าไปหาประสบการณ์ในชีวิตนั่นแหละ
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าก็ทำให้มันจบปริญญาตรี อย่างน้อยถ้าวันนี้พี่จะรู้สึกว่าพี่จะไปทำในสายงานที่พี่อยากทำพี่ก็มีใบ cert ว่าถึงแม้ฉันจะจบมาหลายปีแล้วนะแต่ฉันมีอันเนี้ยจบโดยตรงแต่ประสบการณ์ชีวิตฉันมันมีเยอะนะอย่างน้อยก็มีใบปริญญาเอาไว้ให้เราภูมิใจว่าฉันจบสาขานี้
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store